สวัสดีครับนักเรียนและ ท่านผู้ปกครองนักเรียนทุกท่านครับ วันนี้นะครับคุณครูเฉลิมชัยถึงดีนะครับมีคำพื้นฐานชั้นป สาม นะครับ มาให้นักเรียนลองฝึกเขียนตามคำบอกนะครับ ซึ่ง หมายความว่าชั้นป สี่ ป ห้า และป หก ก็สามารถที่จะเขียนตามคำบอกได้ด้วยนะครับ อยากให้ผู้ปกครองนั้นเตรียมกระดาษนะครับแล้วก็ถ้าจะให้ดีนะครับมีแฟ้ม ไว้ให้นักเรียนสะสมนะครับ การเขียนตามคำบอกแต่ละวันนะครับเก็บไว้นะครับแล้วก็ว่างๆก็ให้นักเรียนมาอ่านให้ผู้ปกครองฟังนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับเตรียมกระดาษให้นักเรียนนะครับนักเรียนเตรียมดินสอปากกานะครับ คำแรกนะครับเขียนคำว่า เรือโคลงเคลง เรือโคลงเคลง สวดทรงองค์เอว สวดทรงองค์เอว ทรามวัยใจงาม ทรามวัย ใจงาม ท่องบทอาขยาน ท่องบท อาขยาน พระบิณฑบาต พระบิณฑบาต เขาพยักหน้า เขาพยักหน้า ตำส้มรสแซ่บ ตำส้ม รสแซ่บ ลำธารใสเย็น ลำธารใสเย็น สงน้ำพระ สงน้ำพระ อย่าหลงไหล อย่าหลงไหล
มั่นคงทำรงจัญญาสมนามว่าศึกษานิเทศก้าวไปแดนไกลทั่วเขตนิเทศโรงเรียนทั่วไทยเราหมายมั่นสรรสร้างคุณค่าการศึกษาให้ ถึงจุดประสงค์เจตจำนงที่ คุณค่าชีวิตดีล้วนทวนไทยเพื่อให้สำฤทธิ์เราร่วมจิตอุทิศพลังมอบทั้งกายใจ
มั่นคงทำรงความดีเพราะเรามี